こんにちは皆様。今日は日本語へ変えちゃった。สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นหน้ายูกิแบบนี้นะจ๊ะแน่นอนค่ะว่ามีเรื่องสนุกๆมาให้คุณผู้ชมได้ทำกันแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีความรักเนี่ยเรียกได้ว่าการส่ง love letter นะจ๊ะหรือว่าจดหมายรักเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าคลาสสิกสุดๆเลย แต่ว่ามันก็เป็นจุดโหว่ค่ะคุณผู้ชมที่คนอื่นเนี่ยคนนอกสามารถเอาจดหมายของเราไปอ่านได้ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้จะมีเวทมนต์ในการซ่อนข้อความในจดหมายจากคนนอกนั่นเองค่ะ มีอะไรต้องใช้บ้างไปชมกันเลยค่ะ ของอย่างแรกค่ะที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยพระเอกของเราเป็นปากกาวิเศษค่ะ ส่วนจะเป็นปากกาชนิดไหนประเภทอะไรเนี่ยขออุบไว้ก่อนสักนิดนึงค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือปากกาธรรมดาที่หาได้ตามบ้านนั่นเองค่ะ จะเป็นปากกาชนิดไหนแบบไหนก็ได้ค่ะ อย่างต่อไปค่ะก็คือกระดาษค่ะ จะเป็น love letter ไม่ได้นะจ๊ะถ้าเกิดไม่มีกระดาษนั่นเอง และอย่างสุดท้ายค่ะที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันก็คือไฟแช็กค่ะ หรือว่าของที่สามารถทำความร้อนให้เราได้นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะของพร้อมแล้ว คนพร้อมแล้วไปทำกันเลยจ้า เอาละค่ะในตอนนี้นะคะก็จะเริ่มการทดลองกันแล้วค่ะ อย่างแรกเลยยูกิก็จะขอเขียนข้อความลับค่ะคุณผู้ชมคะลงไปกลางกระดาษก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูพร้อมกันว่ายูกิเขียนว่าอะไรนะ นี่คือลายมือที่ประดิษฐ์ที่สุดแล้วของยูกิ สวยงามที่สุดแล้วเป็นปมมาตั้งแต่เด็กวิชาคัดลายมือทีไรตกทุกทีค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือที่ยูกิเขียนสีน้ำเงินเนี่ยก็คือปากกาธรรมดาที่หาได้ทั่วไปตามบ้าน ส่วนสีชมพูที่ยูกิเขียนว่ารักคุณแม่เนี่ยก็คือนี่ค่ะปากกาชนิดพิเศษของเรา แต่ที่ยูกิบอกว่ามันน่าสนใจมากๆค่ะคุณผู้ชมคะคือทำแบบนี้ค่ะ หยิบไฟแช็กของคุณขึ้นมา จะเผาเสร็จแล้วก็ไปเหี่ยงขอพร ไม่ใช่ <laughs> เราจะหยิบไฟแช็กนี้ขึ้นมานะคะคุณผู้ชมเสร็จแล้วก็จุดไฟแช็กแล้วเราก็จะลนลงไปแถวๆนี้ค่ะ อย่าจุดนะ เอาแค่ลนใกล้ๆพอค่ะ แล้วดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น ฮ่า เห็นไหม ข้อความค่อยๆหายไปแล้ว ไอ้ยา มายากลจ้า จริงๆนี่ต้องไปฝึกถึงเขาบูลินเลยกว่าจะได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ต้องไปที่ญี่ปุ่นเพื่อไปหาสิ่งนี้มาค่ะคุณผู้ชมในไทยไม่มีขาย หรอ และนี่คือหมึกชนิดพิเศษค่ะ ที่ทำจากเจลชนิดพิเศษนั่นเอง ที่จะเปลี่ยนจากสีเป็นใสเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น และสีจะกลับคืนมาถ้านำไปไว้ในอุณหภูมิที่ต่ำมากๆ เช่น ภายในช่องแข็งของตู้เย็นนั่นเองค่ะ เจ้าปากกาตัวนี้นะคะ สามารถหาได้ทั่วไปเลยยูกิโมไปงั้นแหละว่าไปญี่ปุ่นมาจริงๆอยู่แถวสำเพ็งก็มีจ้า เจ้านี้นะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า friction pen ค่ะ หรือใช่แล้วคุณผู้ชม friction ที่แปลว่าการเสียดสีนั่นเอง ลักษณะของเขานะคะ ก็จะเขียนว่านี่เลย erasable ก็คือสามารถลบได้ค่ะ แล้วก็จะมีหัวยางแบบนี้ค่ะ เอาไว้ให้เราลบ ถามว่าทำไมหัวยางเนี่ยเป็นหัวยางวิเศษหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ค่ะ ความพิเศษอยู่ที่ตัวหมึก แต่หัวยางนี้ค่ะ เวลาที่เราเขียนลงไปเสร็จแล้ว เราก็จะเอาหัวยางมาลบด้วยการเสียดสีนั่นเอง พอเกิดการเสียดสีก็จะเกิดความร้อนค่ะ พอมีความร้อนก็จะทำปฏิกิริยากับตัวหมึก แล้วสีของหมึกที่เราเขียนก็จะจางหายไปค่ะ เกร็ดความรู้ที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ ก็คือมีมิจฉาชีพค่ะ ได้นำความสามารถพิเศษของหมึกประเภทนี้แหละค่ะ ใช้ในทางที่ผิดค่ะ เช่น การใช้หมึกประเภทนี้นะคะ ในการเซ็นเอกสารนั่นเองค่ะ หรือว่ากรอกจำนวนเงินในเช็ค เมื่อต้องการทำลายสัญญาหรือว่าเปลี่ยนตัวเลขในเช็คเนี่ย ก็สามารถทำได้ด้วยการลบออกจากความร้อนหรือการหล่นไฟนั่นเองค่ะ แต่สำหรับวันนี้ค่ะ รู้รอบไปต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เพราะเวลาหมดแล้ว วันนี้ไปแล้วนะ อันยอง